ผมอยากมีฟาร์มโคเนื้อเป็นของตัวเองครับผม
อยากเป็นครูอาชีวะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ครูอาชีวะทางด้านการโรงแรมอะค่ะมีค่อนข้างน้อย
ความฝันก็อยากจะ เป็นเหมือนวิศวกรและก็เป็นอาจารย์สอนใน มหาวิทยาลัยด้วยครับ
อยากเป็นวิศวะที่เก่งทั้งภาษาแล้วก็เก่งทั้งงาน งานของสายอาชีพหางานได้ง่ายกว่า แล้วก็สายอาชีพถ้าเป็นช่างกลก็ไปถึงระดับสูงสุดเป็นวิศวกรเลย จริงๆปวสมันก็สามารถเป็นวิศวกรได้ครับแต่มันจะไปไม่สูงในความคิดของผมณตอนนั้นนะครับซึ่งอาจารย์ก็ท่านก็แนะนำให้เราต่อป.ตรีเพื่อเราจะ มีโอกาสมากขึ้น
ตั้งแต่ปวช พอเรียนจบปวชผมก็ได้หยุดไปช่วงหนึ่งออกมาทำงานนะครับในโรงงานอุตสาหกรรมก็เป็นทั้งรปภ.แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าอะไรต่างๆครับ เสร็จแล้วก็ตอนที่เข้าไปทำงานก็รู้สึกว่า ตัวเองยังมีความรู้ไม่เพียงพอเท่าไหร่จึงตัดสินใจที่จะศึกษาต่อครับในระดับที่สูงขึ้นครับ
ครอบครัวของผมนะครับก็มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด4คนนะครับเป็นผู้ชายหมดเลย แล้วก็ผมเป็นคนที่3ซึ่งพ่อแม่มีพื้นฐานอาชีพเดิมคือขายของครับ แล้วก็ต้องส่งเรียนทั้ง4คน ซึ่งก็มีพอบ้างไม่พอบ้างเพราะเนื่องจากพ่อต้องหารายได้คนเดียวครับตอนยังไม่มีทุนมันทำให้เรากังวลว่าเดือนหน้าจะพอใช้จ่ายไหม แต่หลังจากมีทุนนี้แล้วผมก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยครับก็ทีนี้ก็มุ่งหน้าเรียนอย่างเดียวแล้วก็พัฒนาทักษะของตัวเองครับเพื่อให้พร้อมที่จะไป ทำงานหรือเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น
ก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากครับเพราะว่าต้องทำงานเก็บเพื่อที่จะมาจ่ายค่าเทอมและก็ค่าใช้จ่ายต่างๆครับ ก็ดีใจมากครับพ่อแม่แบบดีใจมากที่แรกก็ คิดอยู่ว่าถ้า การเงินช่วงนั้นก็ทางครอบครัวก็มีปัญหาด้วยว่า คิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีจะเรียนต่อไหมหรือว่าออกมาทำงานก็สองจิตสองใจพอได้รับทุนพระกนิษฐาสัมมาชีพก็เลยทำให้ตัวเองตัดสินใจ เลือกที่จะเรียนต่อครับ
ชีวิตครอบครัวหนูอยู่กับย่าค่ะ อยู่กับย่ากับน้องค่ะพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็กๆแล้ว ตอนมาอยู่อาชีวะก็เป็นตัวแทนการแข่งขันทักษะบริการอาหารและเครื่องดื่มค่ะก็ตั้งแต่ปวชเลยทุกปีจนจบการศึกษาเลยค่ะก็มีโอกาสได้เข้าไปในระดับภาคระดับชาติตอนแรกคิดว่าจะไม่เรียนต่อค่ะเพราะว่าด้วยค่าใช้จ่ายอะไรหลายๆอย่างที่ต้องรับผิดชอบอะค่ะก็เลย กัดฟันสู้มาจนถึงเทอมแรกค่ะแล้วก็มาเป็น มีตัวทุนนี้เข้ามาอาจารย์ก็เลยมาแนะนำว่า ให้ลองขอทุนนี้ดูแต่ตอนนั้นคือเมย์ยังไม่ค่อยสนใจเพราะว่าเป็นทุนใหญ่มากคือให้จนจบปริญญาเอกเลยแล้วก็มีเงินรายเดือนมีเงินค่าใช้จ่ายให้ตลอดอะค่ะก็เลยลองส่งดูแล้วก็ได้ค่ะตอนนี้เรียนอยู่ชั้น ปริญญาตรีต่อเนื่องปี2ค่ะ จบปีนี้ค่ะแล้วก็กำลังจะต่อปริญญาโทด้านการโรงแรมที่ศิลปากรชะอำค่ะ
คือตอนที่ผมเรียนปวส ผมกลับไม่ได้เรียนป.ตรีแล้วครับถ้าทุนทางกสศไม่มาช่วยผม คือผมทำงานอยู่ฟาร์มโคนมข้างบ้านผมครับ ในระยะเวลา1 ปี ผมเก็บเงิน ได้1 เทอม ผมมาสมัครเรียนป.ตรี และอีก1 เทอมผมจะไม่มีเงินเรียนอาจารย์ปริญญาหวังมั่น ท่านให้ เปิดโอกาส แจ้งข่าวที่กสศมาแกแจ้งข่าวให้ผมไปสมัครจะพาไป
ครอบครัวเกษตรกรหรือไม่ก็เป็นครอบครัวที่เขาค่อนข้างจะขาดโอกาสในการศึกษานะครับเมื่อพ้นระดับปวชซึ่งเป็นการเรียนฟรีแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการศึกษาเล่าเรียนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับปริญญาตรีนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาได้รับทุนนะครับได้รับทุนเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการที่เขาจะทำการศึกษาต่อเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่มีเงินทุนพวกนี้เนี่ยเขาก็คงจะออกไปสู่ ตลาดแรงงานซึ่ง ว่าไปแล้วเนี่ยช่วงวัยเขาก็ยังเป็นช่วงวัยที่ยัง กำลังต้องการการศึกษาอยู่นะครับ
ถ้าไปได้ไกลสุดผมอยากไปได้ถึงปริญญาโทอีกหนึ่งขั้นของชีวิตผมนะครับผมมีคติประจำใจของผมนะครับ เด็กเกษตรไม่ใช่น้ำตาลทรายจะได้ละลายไปกลางสายฝนครับ
เนื่องจากว่า ประเทศไทยเราต้องพัฒนาเราก็ต้องมีอุปกรณ์มีเครื่องมือที่ทันสมัยซึ่งเครื่องมือนี้ก็สร้างมาจากวิศวกรรมแม่พิมพ์นี่แหละครับ สาขาวิศวกรรมแม่พิมพ์นะครับสามารถไปต่อยอดได้ทั้งเป็นพนักงานวิศวกรหรือแม้กระทั่งเจ้าของโรงงานเองได้ครับ
หนูเติบโตมาจากตรงนี้อะค่ะ หนูได้ความรู้อะไรต่างๆมาจากอาชีวะ แล้วก็ตอนนี้ครูอาชีวะค่อนข้างมีน้อยค่ะ ทางด้านการโรงแรม ก็ในเมื่อเราได้ทุนมาจากตรงนี้ เราเติบโตมาจากตรงนี้ก็อยากกลับมาตอบแทนในส่วนนี้ค่ะ